สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งเจ้าไฟสปอตไลท์หรือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เพราะว่าให้กรุณาถ่ายวิดีโอด้วย เพื่อการเคลมถ้าไม่มีวิดีโอก็คือไม่สามารถเคลมได้ นี่ได้มาใหม่เลยนะยังไม่แกะนะ ผมสั่งมาสองชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ โอเค แพ็คมาอย่างดีแพ็คแพ็คมาแน่นหนามาก ถ้าไม่มีหน้ากล่องนี่โดนเลยนะนี่ จะไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆได้ดูครับ จะส่งได้เร็วมาก หนึ่งถึงสองวันถึงแล้ว เออนี่นะครับออกมาแล้ว มีสองตัว คือผมสั่งมาสองอันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นที่หนึ่งก่อนนะครับต้องสั่งมาแล้วต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่าวัตต์ตรงหรือเปล่า ที่เราสั่งสเปคตรงหรือเปล่านะครับ โอเค ตัวนี้มีสายชาร์จทั้งเพื่อน ก็มีเจ้าไฟ นี่ก็มีที่เกาะหูมันด้วยนี่มันร่วงเมื่อกี้นี่ไม่เป็นไร เช็คสภาพให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเราสามารถวิดีโอนี้สามารถเอาไปเคลมเจ้าของเขาได้ดู นี่แผ่นโซลาร์เซลล์ ใหญ่อยู่นะ นี่หรือด้านหน้า เดี๋ยวเรามาลองให้ดูครับ นี่คือ สถานะชาร์จ มีแบบชาร์จ ยู เอส บี ด้วย แล้วก็เป็นสามารถเป็นชาร์จ power bank ได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองดูครับผม มีไฟสีส้ม สีสีขาว ทั้งสองอันเลย แล้วก็ไฟหรี่ ไฟฉุกเฉินด้วย โอเค สามารถ ชาร์จ แสงอาทิตย์ได้นะครับ นี่มันก็ชาร์จอยู่นะ เมื่อกลางวันตอนกลางวันนะ โอเค อันหนึ่งผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกะอีกอันหนึ่งครับ โอเคมาอีกอันหนึ่งครับผม แต่ไม่แกะนะครับใหม่เลย เปิดมาแล้วก็เหมือนกันเลยครับมีสายชาร์จ ก็มีเจ้าหูด้วย ก็มีเจ้าตัวครับ ไม่แตกนะแผ่นโซลาร์เซลล์ก็โอเค อยู่ ก็แผ่นชาร์จก็ทำงานอยู่นะครับ ลอง เปิดดูครับผม นี่ ส้ม สองอันเลย ไปดี ประมาณนี้ โอเคเช็ค เรียบร้อย ผ่าน